พี่เกมนี้ว่าจะมาอ่านคลิปนิทานนะครับ ชีวิตหลังความตาย พระเยซูตรัสว่ามีเศรษฐีคนหนึ่ง นั่ง ห่มผ้า ห่มสีม่วง ผ้าสีม่วงและผ้าเปื้อ เนื้อดีอยู่อย่างร่าเริง ฟุ่มเฟือยทุกๆวัน และมีคนยากจนคนหนึ่งนอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐี คนนี้ชื่อลาซารัส เป็นแผลทั้งตัว เขาอยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของ เศรษฐีคนนั้น แม้สุนัขก็มาเลียแผลของเขา ต่อมาคนยากจนนั้นตาย และ พวกทูตสวรรค์นำเขาไป <coughs> อยู่กับ อับรา ฮัม ฝ่ายเศรษฐีนั้นก็ตายด้วย และถูกฝังไว้ แต่เมื่อเศรษฐีคนนั้นเป็น ทุกข์ทรมานอยู่ในนรก เขาเห็นเงิน น่าดู เห็นอับราฮัม อยู่แต่ไกล และลาซารัสก็อยู่กับท่าน ท่านอับราฮัมขอเมตตาข้าเถิด ขอให้ ลาซาร์เอานิ้วจุ่มน้ำมา แตะลิ้นของข้า ให้เย็นเพราะข้าต้องทุกข์ ระทมอยู่ในเปลวไฟนี้ ลูกเอ๋ย เจ้าจงระลึกว่า เมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้สิ่งที่ดีสำหรับตัวและ ลาซารัส ได้แต่สิ่ง เลว เวลานี้ข้าได้รับการปลอบโยนแล้ว แต่เจ้าได้รับ ความทุกข์ระทมยิ่งไปกว่านั้นยังมี เหว ลึกกว้างอยู่ระหว่างเราทั้งสองไม่มีใครจะข้าม มาหากันได้ ถ้าอย่างนั้นขอให้ลาซารัสไปที่บ้านบิดาของข้า เพราะว่าข้ามีน้องชายห้าคนใน ลาซารัส ไปเตือนพวกเขา เพื่อไม่ให้เขาต้องมาทุกข์ มาในที่ทุกข์ทรมานแห่งนี้ พี่น้องของเจ้ามีโมเสสและพวกผู้เผยพระวีนะแล้ว ให้พวกเขาฟังคนเหล่านั้นเถิด ไม่ได้ท่านอับราฮัม แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งจากพวกคนที่ตายไปหาพวกเขา เขาคงจะกลับใจใหม่ ถ้าพวกเขาไม่ฟังโมเสสและพระเผยพระวีนะ แม้จะมีใครเป็นขึ้นมาจากตาย ข้าก็ยังไม่เชื่อ ที่จริงเรามีพระเยซูคริสต์ผู้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว พระคริสต์ช่วยพระชนม์เพราะบาปของเรา และทรงถูกฝังไว้ แล้ววันที่สามพระองค์ทรงถูกให้เป็นขึ้นมาตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ เราได้รับการโทษโดยพระโลหิตของพระเยซู คือได้รับการยกโทษจากการละเมินโดย อันพระคุณอันอุดมของพระเจ้า เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีก แม้ว่าเขาจะตายไป พระเยซูจะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆ และในตาทุกตัวจะเห็นพระองค์ มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะเข้าคอพระองค์ เราทุกคนจำเป็นต้องยืนต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ เพราะแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำกายนี้ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว พระเยซูพระองค์จะลงโทษสนองคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า และคนที่ไม่ดำเนินชีวิตตามข่าวประเสริฐของเรื่องของพระเยซูด้วยเปลวเพลิง ขอบคุณครับพี่เกม